สบายดีเนาะทุกคน ตอนนี้สาวพีมกะ กำลังมาเลาะแคมของนครปากเซเนาะ แขวงจำปาสัก ทุกคนน่าจะฮู้ดี สาวพีมจะพาเลาะเบิ่งเครื่องของเด้อ ตอนกลางเว็นคนยังบ่หลายปานใด แม่ค้าชาวขายจะหลายๆ แน่ทุกคน มื้อที่เขาเจ้าช่วงเฮือแม่นวันที่ เริ่มแต่วันที่ 29 หาวันที่ 30 เนาะทุกคน
ได้บ่วะ
บ่ฮู้แหละ
น่าจะได้
ทางอาจจะสิแคบๆ หน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าคนขายเครื่องหลายๆ บ่แม่นถิ่นฐานของสาวพีม แต่ว่าสาวพีมจะพาเลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ ทางนี้จะเป็นบ่อนสัตว์ปุ่มเปานะทุกคน บ่อนสัตว์ปุ่มเปาโดยเฉพาะเลยนี่ มันจะมีหลายฮ้าน เลือกสัตว์โลดว่าสิสัตว์ฮ้านใด คนขายเครื่องอยู่นครปากเซกับสะหวันนี่ บ่ฮู้ว่าทางใดขายหลายก่อนกันนะทุกคน เพราะว่าสาวพีมก็บ่แน่ใจคือกัน มีปิ้งก๊วย มีหยัง มีหลายอย่าง ส่วนหลายยันติด ลิขสิทธิ์เพลงทุกคนเพราะว่าเสียงเพลง นี่ฮ้านปุ่มเปาของเฮาเนาะ สาวพีมสิพาเลาะตอนกลางคืนน่าจะคนน่าจะหลายกว่านี้นี่ อันนี้กลางเว้นคนยังบ่ทันได้หลาย เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆคนยังบ่หลาย
ตอนแรกเขาสิมาย่างเอา
ตอนแลงเราสิมาย่างเลาะอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มีขี่รถไปก่อนปักเซ่
ตอนนี้ขี่รถไปก่อนตอนนี้
ขี่รถเบื้องลาดลาว
<laughs> ขี่รถเบิ่งลาดลาวว่า อันบ่อนสัตว์ปุ่มเปามีหลายส่ำใดเพราะว่ามื้อแลงสาวพีมสิมาสัตว์ปุ่มเปาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นี่ หลายขนาดหานสัตว์ปุ่มเปาเราเลือกสัตว์ได้เลย สุดเลยได้นี่
เออเขาไปเบิ่งให้ แถวตลาดมาแล้ว มีอยู่หันกันเจ้าตลาด